รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วีดิทัศน์การจัดการศึกษาออนไลน์รายวิชาบังคับ หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ค่ะ วีดิทัศน์การจัดการศึกษาออนไลน์ที่จะเพิ่มโอกาส และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา วันนี้เรามาอยู่กันที่สำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ซึ่งเราจะมาเรียนในรายวิชา ศิลปศึกษา ทช 11003 ระดับประถมศึกษาค่ะ เราจะมาเรียนกันในบทที่ 1 ทัศนศิลป์พื้นบ้าน ในหัวข้อเรื่อง ทัศนศิลป์พื้นบ้านกับการแต่งกาย การตกแต่งที่อยู่อาศัย และคุณค่าของทัศนศิลป์พื้นบ้านค่ะ ทั้งนี้เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานของทัศนศิลป์พื้นบ้าน สามารถอธิบาย สร้างสรรค์ อนุรักษ์ วิเคราะห์ วิพากษ์ วิจารณ์ เกี่ยวกับทัศนศิลป์พื้นบ้านได้อย่างเหมาะสมค่ะ กับคุณครูสุวิทย์ถาวร ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ
สวัสดีนักศึกษาทุกคนครับวันนี้เราจะมาเรียนวิชาศิลปศึกษา ระดับประถมศึกษาเรื่องทัศนศิลป์พื้นบ้านกับการแต่งกาย การแต่งกายที่อยู่อาศัยและคุณค่าของทัศนศิลป์พื้นบ้านครับ เรื่องแรกนะครับทัศนศิลป์พื้นบ้านกับการแต่งกาย สิ่งที่มนุษย์นะครับจะนำมาใช้เป็นเครื่องแต่งกายนั้นซึ่งการแต่งกายของมนุษย์แต่ละเผ่าพันธุ์ตามประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับจะสะท้อนให้เห็นถึงสภาพการดำรงชีวิตของมนุษย์ในยุคสมัยนั้นๆครับ ในยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับมนุษย์ใช้เครื่องห่อหุ้มร่างกายจากสิ่งที่ได้มาจากธรรมชาติครับเช่น ใบไม้ครับใบหญ้าหนังสัตว์ ขนนก และสีต่างๆนะครับ มนุษย์บางเผ่าพันธุ์เนี่ยรู้จักการใช้สีที่ทำมาจากต้นพืชโดยนำมาเขียนหรือสักตามร่างกายเราครับเพื่อใช้เป็นเครื่องตกแต่งแทนการใช้เครื่องห่อหุ้มร่างกายนะครับต่อมานะฮะมนุษย์มีการเรียนรู้ถึงวิธีการที่จะดัดแปลงการใช้เครื่องห่อหุ้มร่างกายจากธรรมชาติครับให้มีความเหมาะสมและสะดวกสบายขึ้นเช่นมีการผูกครับการมัดการทอการอัดนะครับและมีวิวัฒนาการเรื่อยมาจนถึงการรู้จักการใช้การเย็บจนในที่สุดก็กลายมาเป็นเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้ครับ ต่อไปนะครับความแตกต่างของการแต่งกายมนุษย์เป็นสัตว์โลกที่อ่อนแอครับจึงจำเป็นต้องมีสิ่งปกคลุมร่างกายเพื่อสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ครับ จากความจำเป็นนี้จึงเป็นแรงกระตุ้นที่สำคัญครับในอันที่จะแต่งกายเพื่อสนองความต้องการของมนุษย์เองด้วยครับโดยมีสังคมและสิ่งอื่นๆประกอบกับเครื่องแต่งกายที่มีรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะครับตามสาเหตุนั้นๆนะครับคือ 1. สภาพภูมิอากาศครับ ประเทศที่อยู่ในสภาพภูมิอากาศที่หนาวเย็นจะสวมเสื้อผ้าที่ทำมาจากหนังหรือขนสัตว์ครับเพื่อให้มีความอบอุ่นแก่ร่างกายส่วนในสภาพที่มีอากาศร้อนอบอ้าวเสื้อผ้าที่สวมใส่ก็จะเป็นเส้นใยไหมหรือเส้นใยฝ้ายครับแต่ในทวีปแอฟริกาเสื้อผ้าครับไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นสำหรับเขาเลยครับ แต่เขากลับนิยมใช้เครื่องประดับต่างๆที่ทำมาจากหินหรือแก้วสีต่างๆครับซึ่งมีอยู่ในตามธรรมชาตินำมาตกแต่งร่างกายเพื่อใช้เป็นเครื่องรางหรือเครื่องป้องกันภูตผีปีศาจอีกด้วยครับ อันนี้เป็นภาพของชาวเอสกิโมนะฮะที่อาศัยอยู่ในเขตขั้วโลกเหนือเป็นการแต่งกายของพวกเขาครับซึ่งจะห่อหุ้มรัดกุมและป้องกันความหนาวเย็นครับ ในภูมิภาคเขตร้อนมนุษย์จะได้รับความรำคาญจากพวกสัตว์ปีกประเภทแมลงต่างๆครับ จึงหาวิธีขจัดปัญหาโดยการใช้โคลนพอกร่างกายเพื่อป้องกันจากแมลงครับ ชาวฮาวายเอียนแถบทะเลแปซิฟิกสวมกระโปรงซึ่งทำด้วยหญ้าเพื่อใช้สำหรับป้องกันแมลงครับ ชาวพื้นเมืองโบราณของญี่ปุ่นรู้จักการใช้กางเกงขายาวเพื่อป้องกันสัตว์และแมลงด้วยครับ ความแตกต่างในการแต่งกายนะครับขึ้นอยู่กับสภาพของการงานและอาชีพด้วยครับ หนังสัตว์และใบไม้นะฮะสามารถใช้เพื่อป้องกันอันตรายจากภายนอกเช่นการเดินป่าเพื่อหาอาหารมนุษย์ก็ใช้หนังสัตว์และใบไม้เพื่อป้องกันการถูกหนามเกี่ยวหรือถูกสัตว์กัดต่อยครับต่อมามนุษย์สามารถนำเอาใยจากดอกฝ้ายและใยไหมมาทอเป็นผ้าที่เรียกกันว่าผ้าฝ้ายและผ้าไหมครับเมื่อความเจริญมีมากขึ้นก็เริ่มมีผู้คิดค้นและประดิษฐ์เสื้อผ้าพิเศษเพื่อให้เหมาะกับความต้องการของผู้สวมใส่ครับโดยเฉพาะผู้ที่ทำงานประเภทเช่นกะลาสีเรือคนงานเหมืองแร่เกษตรกรคนงาน คนที่ทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมข้าราชการทหารตำรวจหรือพนักงานดับเพลิงครับ ความแตกต่างในเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมและศาสนาครับ เมื่อมนุษย์มีการอยู่ร่วมกันอย่างเป็นกลุ่มชนจึงจำเป็นที่จะต้องมีระเบียบและกฎเกณฑ์ในการที่จะอยู่ร่วมกันครับจากการปฏิบัติที่กระทำสืบต่อกันมานี่เอง ในที่สุดก็กลายมาเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมขึ้น ในสมัยโบราณครับเมื่อมีการเฉลิมฉลองประเพณีสำคัญต่างๆเช่นการเกิดการตายการเก็บเกี่ยวพืชผลหรือเริ่มมีการสังสรรค์กับกลุ่มอื่นๆก็มีการประดับเครื่องแต่งกายต่างๆให้เกิดความสวยงามเครื่องประดับต่างๆนั้นครับเช่นขนนก หนังสัตว์หรือทาสีตามร่างกายมีการสักหรือเจาะบางครั้งก็วาดลวดลายต่างๆบนร่างกายครับเพื่อแสดงถึงฐานะหรือตำแหน่งซึ่งในปัจจุบันก็ยังมีเหลืออยู่ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวพื้นเมืองของประเทศต่างๆศาสนาก็มีบทบาทสำคัญในการแต่งกายด้วยเหมือนกันครับ ต่อไปนะครับเป็นการแต่งกายเพื่อต้องการที่จะดึงดูดความสนใจจากเพศตรงข้ามครับ ธรรมชาติของมนุษย์นะครับเมื่อเจริญเติบโตขึ้นย่อมมีความต้องการความสนใจจากเพศตรงข้ามครับโดยจะมีการแต่งกายนะครับเพื่อให้เกิดความสวยงามเพื่อดึงดูดเพศตรงข้ามครับ การแต่งกายตามเศรษฐกิจและสภาพแวดล้อมครับ สถานภาพทางเศรษฐกิจและสังคมของมนุษย์นะฮะแต่ละบุคคลย่อมไม่เหมือนกันครับจึงทำให้เกิดการแต่งกายที่แตกต่างกันออกไปสังคมทั่วไปครับมีหลายระดับชนชั้นมีการแบ่งแยกกันตามฐานะทางเศรษฐกิจเช่นชนชั้นระดับเจ้านายชาวบ้านและกรรมกรการแต่งกายสามารถบอกได้ถึงสถานภาพครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเครื่องประดับและเครื่องตกแต่งร่างกายนะครับ มนุษย์เรานะครับมีพื้นฐานในการรักความสวยงามอยู่ในจิตสำนึกอยู่แล้วครับ จะมากหรือน้อยนั้นแล้วแต่จิตใจและสภาพแวดล้อมของบุคคลนั้นๆด้วยครับดังนั้นมนุษย์จึงพยายามหาสิ่งของมาประดับร่างกายครับโดยมีจุดประสงค์ที่จะเสริมสร้างความสวยงามของตัวเองเพิ่มฐานะการยอมรับในสังคมด้วยครับหรือเป็นการเรียกร้องความสนใจจากเพศตรงข้ามครับ เครื่องประดับเหล่านี้นะครับหลายชนิดจัดอยู่ในงานทัศนศิลป์พื้นบ้านชนิดหนึ่งครับซึ่งอาจแบ่งออกเป็นชนิดต่างๆตามวัสดุที่ใช้3ประเภทใหญ่ๆคือ 1. เครื่องประดับที่ทำจากอโลหะครับได้แก่เครื่องประดับที่ใช้วัสดุหลักจากการที่ไม่ใช้โลหะครับเช่นวัสดุดินเผาไม้ผ้าหินสีต่างๆครับใยพืชหนังสัตว์อัญมณีแก้วหรือพลาสติกครับเครื่องประดับเหล่านี้นะครับอาจทำมาจากวัสดุชนิดเดียวกันหรือนำมาผสมผสานกันก็ได้ครับนอกจากนั้นยังสามารถนำมาผสมกับวัสดุประเภทโลหะได้อีกด้วยครับ อันนี้เป็นภาพ วัสดุเครื่องประดับที่เป็นหินสีที่ร้อยเรียงในเชือกนะฮะและสร้อยคอที่ทำมาจากหนังแท้ครับผม 2. เครื่องประดับที่ทำมาจากโลหะครับได้แก่เครื่องประดับที่ทำมาจากสินแร่โลหะครับเช่นทองคำเงินทองแดงหรือทองเหลืองครับซึ่งบางครั้งนะครับในการนำแร่โลหะมากกว่า1ชนิดมาผสมกันเช่นนาคครับเป็นการผสมกันระหว่างทองคำกับทองแดงครับสำริดหรือสำริดเป็นโลหะผสมระหว่างทองแดงหรือดีบุก สำริดบางชนิดนะครับอาจมีส่วนผสมของสังกะสีหรือตะกั่วปนอยู่ด้วยครับ อันนี้เป็นภาพเครื่องประดับในสมัยโบราณนะครับ มีเข็มขัดนาค นักศึกษาลองชมดูนะครับ 3. เครื่องประดับที่ใช้ทำให้เกิดร่องรอยบนร่างกาย ได้แก่การนำวัตถุจากภายนอกร่างกายเข้าไปติดบนร่างกายเช่นรอยสักครับหรือการฝังลูกปัดหรือเมล็ดพืชใต้ผิวหนังของชาวแอฟริกาบางเผ่าครับ 3. เครื่องประดับที่ใช้ทำให้เกิดร่องรอยบนร่างกายครับได้แก่การนำวัตถุจากภายนอกร่างกายเข้าไปติดบนร่างกายเช่นรอยสักหรือการฝังลูกปัดหรือเมล็ดพันธุ์พืชครับเอาไปฝังไว้ใต้ผิวหนังเช่นชาวแอฟริกาบางเผ่านอกจากนั้นยังมีการเขียนสีตามบริเวณลำตัวใบหน้าซึ่งเป็นประเพณีหรือความสวยงามอีกด้วยครับ ภาพนี้นะครับเป็นการสักเพื่อความเชื่อ และเป็นการสักเพื่อความสวยงามครับ จะเห็นว่าภาพแรกนะครับเป็นการสักเหมือนเป็นการสักยันต์ส่วนภาพที่2นะครับจะเป็นการสักเพื่อความสวยงามของสมัยปัจจุบันครับ ต่อไปเป็นเรื่องที่2นะครับในเรื่องของการตกแต่งที่อยู่อาศัยครับ มาดูขั้นตอนในการออกแบบนะครับ ขั้นที่ 1 การออกแบบที่อยู่อาศัย จะต้องศึกษาการจัดวางพื้นที่ทางเข้าออก ดูว่าทิศทางลมและแสงแดดนะครับจะผ่านเข้ามาทางด้านใด เช่น ดูกระแสลมมาจากทางทิศใต้ ดูทิศทางของสิ่งรบกวน เช่น ฝุ่น เสียงนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับกำหนดความต้องการ เช่น เราต้องการรูปแบบไทยๆ หรือรูปแบบสากลที่ทันสมัย หรืออยากได้สวนที่มีลักษณะแบบไหน เช่น สวนที่มีใบไม้ใหญ่ๆ หรือสวนที่ดูร่มรื่น สวนที่เป็นดอกไม้หรือไม้ประดับครับ ภาพนี้นะครับเป็นภาพการตกแต่งห้องนอนแบบไทย ทั้งผนังห้องและเครื่องเรือน และส่วนประกอบอื่นๆครับ เรามาดูขั้นตอนที่3นะครับเป็นการจัดวางผัง เช่น การวางผังห้องนั่งเล่น ห้องครัว ห้องนอน กำหนดแนวไม้พุ่มเพื่อป้องกันฝุ่นจากถนน กำหนดพื้นที่ปลูกต้นไม้บังแดดทางทิศตะวันตก กำหนดจุดที่มองได้อย่างชัดเจนจากทางเข้าครับ หรืออาจจะจัดวางประติมากรรม หรือพันไม้ที่มีความสวยงามเป็นพิเศษก็ได้ครับ ขั้นตอนที่4นะครับ การจัดทำรายละเอียดต่างๆ ได้แก่ การออกแบบตามผังที่กำหนดไว้ครับกำหนดเครื่องเรือน เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราจะวางในจุดต่างๆ สิ่งสำคัญที่ควรคำนึงถึงก็คือ การตกแต่งภายในโดยรวม สถานที่ตั้งของตัวบ้าน วัสดุที่จะนำมาใช้ตกแต่ง หรือประโยชน์ใช้สอยในแต่ละห้องครับ ความสวยงามและงบประมาณของผู้เป็นเจ้าของด้วยครับ ขั้นตอนที่5นะครับ การจัดวางเครื่องเรือน เช่น ชุดรับแขก ชุดรับประทานอาหาร ชุดนั่งเล่น ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการเลือกแบบของเครื่องเรือนที่สัมพันธ์กันในแต่ละชุดด้วยครับ และการใช้สีสันตลอดจนการใช้เครื่องตกแต่ง เช่น ใช้พรมรองพื้นในบริเวณห้องรับแขก หรือใช้ไฟช่วยในแสงสว่างครับ ในบริเวณโต๊ะอาหาร ซึ่งจะช่วยให้ชุดรับแขกและชุดรับประทานอาหารดูเป็นเอกภาพยิ่งขึ้นครับ ขั้นตอนที่ 6 ความสามารถในการเปลี่ยนแปลงการใช้สอยเครื่องเรือนครับ เครื่องเรือนบางชิ้นสามารถจะใช้ในงานหลายพื้นที่ได้ หรือหลายตำแหน่งได้ เช่น เก้าอี้หวายในห้องนั่งเล่น สามารถนำไปใช้ในห้องนั่งเล่นตามระเบียงบ้านได้ครับ ขั้นตอนที่ 7 นะครับ ความสมดุลครับ ต้องคำนึงถึงความสมดุลในการจัดวางเครื่องเรือนของแต่ละห้องด้วยครับ โดยการจัดวางให้แบ่งกระจายเฟอร์นิเจอร์ให้เหมาะสมกับพื้นที่ ไม่จัดเครื่องเรือนให้รวมกันอยู่ด้านใดด้านหนึ่ง โดยปล่อยให้อีกด้านหนึ่งว่างเปล่าโดยอย่างไม่มีเหตุผลครับ ขั้นตอนที่ 8 นะครับ การจัดระบบทางเดินภายในห้องนะฮะ ทางเดินภายในแต่ละห้อง ทางเดินจากประตู 1 ไปยังอีกประตู 1 จะต้องสะดวกและกว้างขวางเพียงพอครับ ต้องไม่มีการจัดวางทางเดินภายในแต่ละห้องที่กีดขวางทางเดินที่ใช้สัญจรด้วยครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องที่ 3 เรื่องคุณค่าของทัศนศิลป์พื้นบ้านครับคำว่าวัฒนธรรมโดยทั่วไปนะครับ หมายถึงรูปแบบของกิจกรรมมนุษย์และโครงสร้างเชิงสัญลักษณ์ ที่ทำให้กิจกรรมนั้นๆ เด่นชัดและมีความสำคัญขึ้นครับ วิถีการดำเนินชีวิตเป็นพฤติกรรมและสิ่งที่คนในหมู่ผลิตสร้างขึ้นด้วยการเรียนรู้จากกันและกันและร่วมใช้อยู่ในหมู่ของพวกตนเองฮะ วัฒนธรรมที่เป็นนามธรรมหมายถึงสิ่งที่ไม่ใช่วัตถุไม่สามารถมองเห็นหรือจับต้องได้เป็นการแสดงออกในด้านความคิดประเพณีขนบธรรมเนียมแบบแผนของพฤติกรรมต่างๆครับที่ปฏิบัติและสืบทอดกันมาเป็นที่ยอมรับกันในกลุ่มของตนเองว่าเป็นสิ่งที่ดีงามและเหมาะสมเช่นศาสนาความเชื่อความสนใจทัศนศิลป์ความรู้และความสามารถวัฒนธรรมซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดวัฒนธรรมที่เป็นรูปธรรมขึ้นได้ครับ และในบางกรณีอาจพัฒนามาจนถึงเป็นอารยธรรมก็ได้เช่นการสร้างศาสนสถานในสมัยก่อน เมื่อเวลาผ่านไปจึงกลายเป็นโบราณสถานที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ครับและนี่เป็นตัวอย่างโบราณสถานชื่อดังที่ได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่อันยิ่งใหญ่ของชาติไทยครับ บางแห่งติดอันดับมรดกโลกเมืองโบราณสถานที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของบ้านเมืองพุทธศาสนาและการพัฒนาของมนุษยชาติด้วยครับ 1. ยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชรตั้งอยู่ในป่าธรรมชาติที่ยังคงบรรยากาศของความเป็นธรรมชาติด้วยเหตุนี้ยูเนสโกจึงขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกร่วมกับอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยและอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยเพื่อรักษาสภาพของเมืองโบราณแห่งนี้ไว้ มีงานสถาปัตยกรรมอันโดดเด่นที่ก่อสร้างขึ้นด้วยหินศิลาแลงและประติมากรรมที่ยังคงสภาพเดิมที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญโบราณสถานสำคัญในเขตเมืองโบราณแห่งนี้คือศาลพระอิศวรกำแพงเมืองกำแพงเพชร วัดหนองพิกุลวัดพระธาตุวัดซุ้มกอ วัดพระนอนเป็นต้นอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อปีพุทธศักราช 2534 เป็นโบราณสถานที่มีร่องรอยการตั้งถิ่นฐานตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์มีพื้นที่ครอบคลุมกว่า 45.14 ตารางกิโลเมตรใน 4 ตำบลมีโบราณสถานทั้งหมด 215 แห่งแต่สำรวจค้นพบเพียง 204 แห่ง มีจุดโดดเด่นของโบราณสถานขนาดใหญ่หลายแห่งที่สร้างขึ้นจากศิลาแลงและมีเขตโบราณสถานสำคัญถึง 5 เขตอันประกอบไปด้วยวัดสำคัญต่างๆมากมายเช่นวัดช่างล้อม วัดเจดีย์7แถว วัดนางพญา วัดสุวรรณคีรี วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวัดสวนแก้วอุทยานใหญ่ วัดสวนแก้วอุทยานน้อยและศาลหลักเมืองเป็นต้น ด้วยเหตุที่ว่าเป็นเมืองโบราณที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติป่าเขาแยกตัวออกจากความเจริญของตัวเมืองในยุคสมัยใหม่ จึงทำให้อุทยานประวัติศาสตร์แห่งนี้มีความสวยงามทั้งทางธรรมชาติและมีความสมบูรณ์ของโบราณสถานมากที่สุดในประเทศไทยอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยจังหวัดสุโขทัยขึ้นทะเบียนมรดกโลกเมื่อปีพุทธศักราช 2534 ร่วมกับอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย และอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร เป็นแหล่งกำเนิดศิลปวัฒนธรรมสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรไทย และการวางผังเมืองอย่างเป็นระบบ โดยเฉพาะในด้านศิลปะแขนงต่างๆ พุทธประติมากรรมของสุโขทัยได้รับการยอมรับว่าเป็นสุดยอดของความงามของศิลปะไทย มีความอ่อนช้อยอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ในเขตอุทยานมีสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่มากมาย รวมไปถึงพระพุทธรูปโบราณขนาดใหญ่ และสิ่งก่อสร้างโบราณสถานมากมาย ภายนอกกำแพงเมือง 70 แห่ง และภายในกำแพงเมืองอีก 26 แห่ง เช่น วัดชนะสงคราม วัดศรีสวาย วัดศรีชุม ทำนบพระร่วง และเนินปราสาทพระร่วงเป็นต้น อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อดีตราชธานีที่มีอายุยาวนานที่สุดของสยามประเทศ ยาวนานถึง 417 ปี ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมจากยูเนสโก เป็นแหล่งอารยธรรมที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของกรุงศรีอยุธยาในอดีต ตัวเมืองเก่าล้อมรอบด้วยแม่น้ำทั้งหมด 3 สาย อันได้แก่ แม่น้ำลพบุรี แม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำเจ้าพระยา ภายในเขตอุทยานประวัติศาสตร์เป็นที่ตั้งของโบราณสถานมากมาย เช่น วัดพระศรีสรรเพชญ พระราชวังโบราณ วัดราชบุรณะ และวิหารพระมหามงคลบพิตรเป็นต้น วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว จังหวัดกรุงเทพมหานคร เป็นสถานที่ประดิษฐาน พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกต ที่อัญเชิญมาจากเวียงจันทร์ และเคยประดิษฐานชั่วคราวที่วัดพระแก้ว จังหวัดเชียงราย เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของกรุงรัตนโกสินทร์ วัดแห่งนี้สร้างขึ้นในช่วงต้นราชวงศ์จักรี ในสมัยของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เพื่อเป็นพระอารามหลวงในพระบรมมหาราชวัง เป็นวัดที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ มีเพียงแค่ส่วนของพุทธาวาสเพื่อประกอบพิธีกรรมสำคัญต่างๆเท่านั้น ถือเป็นสถาปัตยกรรมที่มีความสวยงามอย่างยิ่ง และยังมีจิตรกรรมฝาผนังรอบพระระเบียงเรื่องรามเกียรติ์อันวิจิตรการตาและมีความยาวที่สุดในโลกอีกด้วย พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม ปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมืองนครปฐม อุทยานประวัติศาสตร์พิมาย จังหวัดนครราชสีมา ประติมากรรมและศิลปกรรมเขมร มีจารึกภาษาเขมรในบริเวณกำแพงประตู จุดเด่นของเมืองโบราณแห่งนี้คือ ปราสาทหินพิมาย ซึ่งเป็นปราสาทหินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จากหลักฐานศิลาจารึกและรูปทรงทางศิลปะ บ่งบอกว่าปราสาทหินได้ถูกสร้างขึ้นก่อนอาณาจักรสุโขทัย เพื่อเป็นเทวสถานของศาสนาพราหมณ์ เชื่อกันว่าเป็นต้นแบบของปราสาทนครวัดแห่งกัมพูชา เป็นแหล่งรวบรวมโบราณวัตถุศิลปะขอมเอาไว้จำนวนมาก และน่าสนใจที่สุดของประเทศไทย ต่อไปนะครับเป็นความสำคัญของวัฒนธรรมและประเพณีครับข้อ1นะฮะวัฒนธรรมและประเพณีนะครับเป็นสิ่งที่ชี้แสดงให้เห็นว่าเป็นความแตกต่างของบุคคล กลุ่มคนหรือชุมชน ข้อ 2 เป็นสิ่งที่ทำให้เห็นว่าตนมีความแตกต่างจากสัตว์นะครับ ข้อ 3 ช่วยให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆที่เรามองเห็นเช่นเรามองเห็นดวงจันทร์ว่ามีกระต่ายอยู่ในดวงจันทร์แต่ชาวออสเตรเลียนะฮะเห็นเป็นตาแมวใหญ่กำลังมองหาเหยื่อครับ ข้อ 4 นะครับวัฒนธรรมและประเพณีเป็นตัวกำหนดปัจจัย 4 นะครับเช่นเครื่องนุ่งห่มอาหารที่อยู่อาศัยการรักษาโรค ที่แตกต่างกันไปตามแต่ละวัฒนธรรมนะครับเช่นพื้นฐานการแต่งกายของประชาชนแต่ละประเทศอาหารการกินลักษณะบ้านเรือนความเชื่อในยารักษาโรคหรือความเชื่อในสิ่งลี้ลับของแต่ละชาติด้วยครับ ข้อ 5 นะครับวัฒนธรรมและประเพณีเป็นตัวกำหนดการแสดงความรู้สึกทางอารมณ์และการควบคุมอารมณ์เช่นผู้ชายไทยนะครับจะไม่ปล่อยให้น้ำตาไหลต่อหน้าสาธารณชนเมื่อเสียใจเป็นต้นนะครับข้อ 6 นะครับเป็นตัวกำหนดการกระทำบางอย่างในชุมชนว่าเหมาะสมหรือไม่ซึ่งการกระทำบางอย่างในสังคมเป็นที่ยอมรับว่าเหมาะสมแต่ไปอีกที่หนึ่งสังคมนั้นไม่ได้ยอมรับการกระทำนั้นครับจะเห็นได้ว่านะครับผู้สร้างวัฒนธรรมและประเพณีคือมนุษย์สิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นเพราะมนุษย์ครับวัฒนธรรมประเพณีกับสังคมจึงเป็นสิ่งที่คู่กันโดยแต่ละสังคมย่อมมีวัฒนธรรม และหากสังคมมีขนาดใหญ่หรือมีความซับซ้อนมากขึ้น และมีความหลากหลายวัฒนธรรมมากขึ้นประเพณีก็จะแตกต่างมากขึ้นครับ ต่อไปนะครับเรามาดูลักษณะของวัฒนธรรมและประเพณีกันครับ เพื่อที่จะให้เข้าใจถึงความหมายของคำว่าวัฒนธรรมได้อย่างลึกซึ้งผมจะขออธิบายถึงลักษณะของวัฒนธรรมซึ่งอาจจะแยกอธิบายได้ดังนี้นะครับ ข้อ 1 วัฒนธรรมเป็นพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้ว่ามนุษย์แตกต่างจากสัตว์ตรงที่มีการรู้จักการคิดมีการเรียนรู้จัดระเบียบชีวิตให้มีความเจริญอยู่ดีกินดีและมีความสุขสะดวกสบายครับรู้จักแก้ไขปัญหา ซึ่งแตกต่างไปจากสัตว์ที่เกิดจากการเรียนรู้โดยใช้ความจำเท่านั้นครับ ข้อ 2 วัฒนธรรมนะครับเป็นมรดกของสังคมเนื่องจากมีการถ่ายทอดการเรียนรู้จากคนรุ่นหนึ่งไปสู่คนอีกรุ่นหนึ่ง ทั้งโดยทางตรงและทางอ้อมโดยไม่ขาดช่วงระยะเวลานะครับและมนุษย์ใช้ภาษาในการถ่ายทอดวัฒนธรรมภาษาจึงเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ถ่ายทอดวัฒนธรรมนั่นเองครับ ต่อไปข้อ 3 นะครับวัฒนธรรมเป็นวิถีชีวิตหรือเป็นแบบแผนของการดำเนินชีวิตของมนุษย์ มนุษย์เกิดในสังคมใดก็จะเรียนรู้ซึมซับในวัฒนธรรมของสังคมนั้นๆครับดังนั้นวัฒนธรรมในแต่ละสังคมจึงแตกต่างกันออกไปครับ ข้อ 4 นะครับวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ไม่คงที่ มนุษย์มีการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆและปรับปรุงของเดิมให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปเพื่อความเหมาะสมและความอยู่รอดของสังคมครับเช่นสังคมไทยสมัยก่อนผู้หญิงจะทำงานบ้านผู้ชายจะทำงานนอกบ้านเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวครับแต่ปัจจุบันสภาพทางสังคมเปลี่ยนไปทำให้ผู้หญิงต้องออกไปทำงานนอกบ้านเพื่อหารายได้มาจุนเจือครอบครัว บทบาทในผู้หญิงในสังคมไทยจึงเปลี่ยนแปลงไปครับเป็นยังไงกันบ้างครับประเพณีไทยเป็นประเพณีที่ได้รับอิทธิพลอย่างสูงมาจากศาสนาพุทธแต่อิทธิพลจากศาสนาอื่นก็มีนะครับเช่นศาสนาพราหมณ์หรือการอพยพของชาวต่างชาติอย่างเช่นคนจีนที่อพยพมาก็มีอิทธิพลต่อประเพณีไทยด้วยกันครับ ประเพณีไทยอันดีงามที่สืบทอดกันมานั้นนะครับล้วนแตกต่างกันไปตามความเชื่อความผูกพันของผู้คนต่อพุทธศาสนาเช่นภาคเหนือประเพณีบวชลูกแก้วของคนไตประเพณีทำขวัญข้าวของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหรือประเพณีแห่ขึ้นธาตุของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยครับประเพณีไทยและอารยธรรมของไทยยังนำมาซึ่งการท่องเที่ยวด้วยครับเป็นที่รู้จักกันและประทับใจแก่ชาติอื่นนับเป็นมรดกอันล้ำค่าที่เราคนไทยควรอนุรักษ์และสืบสานให้ยิ่งใหญ่ตลอดไปด้วยครับต่อไปนะครับเป็นเกร็ดความรู้เทศกาลคืออะไร เทศกาลคือช่วงเวลาที่กำหนดไว้เพื่อจัดงานบุญและงานรื่นเริงในท้องถิ่นนั้นๆเป็นการเน้นไปที่การกำหนดวันและเวลาและโอกาสที่สังคมแต่ละแห่งจะจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมฉลองโดยมีฤดูกาลและความเชื่อครับเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดเทศกาลและงานประเพณีด้วยครับนักศึกษาก็ได้เรียนรู้ในเรื่องทัศนศิลป์พื้นบ้านกับการแต่งกายการตกแต่งที่อยู่อาศัยและคุณค่าของทัศนศิลป์พื้นบ้านไปแล้วนะครับต่อไปครูจะพาพวกเราไปทำกิจกรรมกันครับ กิจกรรมแรกนะครับให้ผู้เรียนนะครับทดลองนำวัสดุที่ครูกำหนดไว้นี้นะครับมาออกแบบเป็นงานเครื่องประดับชนิดใดก็ได้ที่ใช้สำหรับการตกแต่งร่างกาย โดยให้เขียนเป็นภาพร่างของเครื่องประดับนะครับพร้อมคำอธิบายแนวทางการออกแบบวิธีการทำง่ายๆนะครับจากนั้นนะครับให้นักเรียนนะครับนำผลงานส่งครูประจำกลุ่มด้วยนะครับ สำหรับกิจกรรมต่อไปนะครับให้นักศึกษานะครับเขียนเรียงความสั้นๆที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีหรือเทศกาลที่สำคัญของจังหวัดของนักศึกษาครับจากนั้นให้นักศึกษาส่งรายงานกับคุณครูประจำกลุ่มของเราด้วยนะครับกิจกรรมต่อไปนะครับให้นักศึกษารวมกลุ่มกันนะครับเพื่อไปชมโบราณสถานหรือพิพิธภัณฑ์ในท้องถิ่นจากนั้นนะครับให้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในชั้นเรียนและทำรายงานส่งคุณครูประจำกลุ่มของเรานะครับ ภาพนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างให้ดูนะฮะเป็นภาพโบราณสถานของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวัดชัยวัฒนารามวัดโบราณที่สร้างมามากกว่า300ปีครับปัจจุบันยังคงความสวยงามและน่าไปเที่ยวชมมากๆครับ ภาพนี้นะครับเป็นโบราณสถาน วัดพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ครับกิจกรรมต่อไปนะครับ จากที่เราได้เรียนในเรื่องของวัฒนธรรมและประเพณีนะครับให้ผู้เรียนตอบคำถามต่อไปนี้ครับ 1. ความสำคัญของวัฒนธรรมและประเพณี 2. ผู้เรียนจะสามารถอนุรักษ์โบราณสถานและโบราณวัตถุได้อย่างไร ให้นักเรียนเขียนคำตอบลงในกระดาษและส่งคุณครูประจำกลุ่มด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการทำแบบทดสอบถ้านักศึกษาท่านใดนะครับยังมีข้อสงสัยหรืออยากศึกษาเพิ่มเติมสามารถกลับไปดูคลิปวิดีโอนี้ใหม่หรือสามารถค้นหาความรู้ในเรื่องทัศนศิลป์พื้นบ้านกับการแต่งกายการตกแต่งที่อยู่อาศัยและคุณค่าของทัศนศิลป์พื้นบ้านครับในอินเทอร์เน็ตหรือใน YouTube ซึ่งมีความรู้ให้เราค้นคว้ามากมายเลยครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักศึกษา จากที่นักศึกษาได้เรียนกับคุณครูสุวิทย์ถาวร ในเรื่องของทัศนศิลป์พื้นบ้านกับการแต่งกาย การตกแต่งที่อยู่อาศัย และคุณค่าของทัศนศิลป์พื้นบ้าน เชื่อว่านักศึกษาจะได้รับความรู้จากเรื่องนี้อย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งหากนักศึกษาท่านใดต้องการทบทวนเนื้อหาความรู้เพิ่มเติม สามารถศึกษาได้จากหนังสือเรียนรายวิชาศิลปศึกษา ทช 11003 ระดับประถมศึกษา หรือสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ etvthai.tv ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ